ครับ สวัสดีครับ ผมบัญชาสื่อสารนะครับ วันนี้จะมาทดสอบสายแปลงนะครับ usb usb to serial เนื่องจากผมขาย สายโปรแกรม ที่มันเป็นพอร์ตคอมหนึ่ง แล้วลูกค้าบางท่านคอมจะไม่มีพอร์ต ก็จะถามว่ามีสายเอมีสายแปลงด้วยไหมมีอะไร ปกติผมก็จะไม่มีให้ลูกค้าไปหาเอง หาซื้อเองนะครับ ก็ลูกค้าก็ซื้อผิดบ้าง ซื้อมาแล้วใช้ไม่ได้บ้างอะไรไงบ้าง ก็ผมก็เลยตัดสินใจว่าเออผมจะลอง สั่งสายมาดูมาทดสอบดูสักเส้นหนึ่งก่อนสิ ว่า มันใช้งานได้ไหม ถ้ามันใช้งานได้ผมก็จะสั่งมา เอาไว้ให้ลูกค้า หรือ ไม่ได้ไว้ให้ดิก็คือเอามาขายให้ลูกค้าแหละครับ แล้วแต่ว่าลูกค้าท่านไหนจะสนใจก็จะสั่งได้ บางทีแบบขี้เกียจสั่งเองหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ผมสั่งมาแล้วครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะ ดูดีนะครับ แพ็กเกจเอ่ย ตัววัสดุ ตัวอุปกรณ์เอ่ยนะครับ ผมว่ามันมันดีนะ มียี่ห้อนะ แต่ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้แหละ ผมอ่านไม่ออก ก็มาลองดูนะครับ ในชุดหนึ่งเนี่ยเขาจะมีกล่องเกิ่งมาแบบอย่างดีเลยนะ แล้วก็ เนี่ยยี่ห้อเขา สั่งมาจาก จีนมาจากฮ่องกงหรือเซี่ยงไฮ้หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีชุดนี้มาแต่จะมีมีกล่องมาให้นะครับพอดีกล่องผมแกะออกมาแล้วเมื่อกี้ ก็ อ่ามาเริ่มกันนะครับ ก็คือผมใช้ใน Win สิบ นะครับ ตอนนี้ ผมใช้ใน Win สิบ จะมาโปรแกรม จี พี สามร้อย ซึ่ง สายมันจะเป็นอย่างนี้ นะสายเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้น ก่อนอื่นไอ้ตรงวิทยุนี้เรายังไม่ไปยุ่งกับมัน เราจะมาสนใจที่สายโปรแกรมก่อน ถ้าเป็น Win สิบ เนี่ย เมื่อกี้ผมลองแล้ว ถ้าเป็น Win สิบ เนี่ย มันจะหา ตอนแรกมันก็จะขึ้นเครื่องหมายตกใจก่อน และสักพักหนึ่งเนี่ยมันจะหา driver เอง มันก็ใช้งานได้นะครับ หา driver เอง ทีนี้ผม มันจะเป็น comport ที่เท่าไหร่อะไรนี้ เราเราไม่ต้องไปสนใจอ๋อไม่ได้ เราต้องสนใจ โทษที ซึ่งพอเราเสียบ เสียบไปแล้วเนี่ย มันหา driver เองเสร็จแล้วเนี่ย มันจะขึ้น comport อะไร เราต้องต้องดูนะครับ ในขณะอันนี้เมื่อกี้เนี่ยตอนแรกเลยเนี่ยมันขึ้นคอมสี่ แต่ว่าตอนนี้ผมเปลี่ยนไปเป็นคอมหนึ่งเพราะว่าในตัวโปรแกรมเนี่ย ของผมมันเป็นคอมหนึ่ง เพราะว่าอะไรเพราะว่า Win สิบเนี่ยผมจะโปรแกรมผ่าน DOSBox จะโปรแกรมผ่าน DOSBox มันก็เลยจำเป็นต้องเป็นคอมหนึ่งตรงนี้ก็จะเป็นคอมหนึ่ง ไม่มีเครื่องหมายตกใจนะครับถ้าขึ้นคอมอะไรก็แล้วแต่แต่มีเครื่องหมายตกใจสีเหลือง ตรงนี้นะครับ ถือว่าไม่ไม่ได้นะครับถือว่าไม่ผ่าน มันต้องไม่มีนะมันต้องไม่มีเครื่องหมายตกใจ โอเค ออกไป ก็ประกอบวิทยุอะไรให้เรียบร้อยนะครับ เอาปลายด้านหนึ่งนี้ มา เสียบเดี๋ยวนะผมลากวิทยุมาใกล้ๆก่อน อ่าดูให้ดีนะครับ เสียบเข้าไป เสียบให้แน่นนะเสียบให้แน่นอย่าให้หลุดนะครับตอนโปรแกรมเดี๋ยวตอนเขียนเนี่ยจะมีปัญหา เสร็จแล้วเปิดวิทยุ ได้ยินนะเปิดวิทยุไฟเนี่ยผมใช้ไฟเลี้ยงอยู่ที่ประมาณแปดโวลต์ นะฮะอันนี้แบบ ดี ไอ วาย เอาเองนะครับ ใช้เขาเรียกอะไรใช้ step down อันเล็กๆแต่ไม่ค่อยดีนะครับมันร้อน มันร้อนผมต้องเพิ่ม sink ให้มันเพิ่ม sink ใหญ่ๆให้มัน แต่เราไม่ได้เปิดนานแต่ถ้าเกิดเปิดนานก็จะร้อนจี๋เลย จะร้อนจี๋เลยก็อันนี้ผมทำ sink ใหญ่ให้มันเพื่อบางทีผมใช้งานอย่างอื่นนานๆอย่างเงี้ยมันก็ไม่เป็นไร นะแปดโวลต์นะ ทีนี้ ขั้นตอนต่อไปก็คือ โปรแกรมใน Win สิบเนี่ยผมผ่าน DOSBox ก็คืออันนี้นะครับ ผ่าน DOSBox อันเนี้ยผมทำวิดีโอไว้แล้ว ไงไปตาม ดูได้เลยครับ จี พี การโปรแกรม จี พี สามร้อย บน Win สิบ อะไรประมาณเนี้ยชื่อ ชื่อหัวข้อมันผมจำไม่ได้ จำไม่ได้แหละ ก็โปรแกรมเสร็จเอ้ย setup อะไรเสร็จเรียบร้อยตามวิดีโอแรกนะฮะเสร็จอันนี้เรามาทดสอบสายแปลง ก็เปิดโปรแกรมขึ้นมาครับ เห็นไหมฮะ ของผมจะเป็น จี พี สามร้อย จะเป็น จี พี สามร้อย เครื่องเนี่ย จี พี สามร้อย แต่ว่าข้างในเนี่ยเป็น จี พี แปดสิบแปด ซึ่งผมเอาโปรแกรม จี พี สามร้อย ตัวอื่นมาอ่านเนี่ยอ่านไม่ได้นะแต่เช็คพอร์ตเช็คได้ แต่อ่านเขียนไม่ได้นอกจาก จี พี แปดสิบแปด อย่างเดียว แต่ตัวเครื่องเนี่ยเป็น จี พี แปดสิบแปด แน่นอนครับเพราะว่า อ๋อ ผมเคยเข้าไปดูในโหมดของการตั้งเสียงไทคีย์ มันมีแต่เสียง ดี ที เอ็ม เอฟ ไอเสียงแควกๆเนี่ยมันไม่มีนะ ก็เลยมั่นใจว่าน่าจะเป็นรุ่นเก่าก็คือ จี พี แปดแปด โอเค พอตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ย เราก็กด enter หนึ่งทีนะครับ เช็คพอร์ตก่อนนะครับว่ามันเป็น COM หนึ่งไหม ในขณะในในในที่นี้ต้องเป็น COM หนึ่งนะครับ ในที่นี้ต้องเป็น COM หนึ่งเพราะว่าใน option ของ DOSBox เนี่ย ผมเซตเป็น COM หนึ่งแล้วก็ใน Device Manager ผมก็เซตเป็น COM หนึ่งเพราะฉะนั้นในโปรแกรมก็ต้องเป็น COM หนึ่งเหมือนกัน การเช็คก็คือ เอฟ เก้า นะครับ เอฟ สาม นี่นะครับ เป็น COM หนึ่งแต่ถ้าเป็น COM สองให้เราเปลี่ยนนะครับ กด Tab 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 นะครับ เลื่อนลงมา เลื่อนลูกศรขึ้น หรือลง มันจะมีแค่สองพอร์ตนะฮะเป็น COM หนึ่งกับ COM สองให้เราเลือก COM หนึ่งให้เรากด เอฟ แปด เพื่อเซฟนะฮะพอเซฟเสร็จแล้วกด เอฟ เก้า แล้วก็ เอฟ สาม เอฟ สาม ใช่ไหมเมื่อกี้ เอฟ เก้า ไปแล้ว เอฟ สาม ไปแล้ว นี่ก็ เอฟ สาม อีกทีนึงเห็นไหมพอขึ้นอย่างนี้เสร็จแล้ว ผมใช้มือขวาดีกว่า มือซ้ายไม่ไหว นิ้วล็อก เอฟ สิบ เอฟ สิบ อยู่หน้า main menu เอฟ สาม เอฟ สอง นี่คือการ read นะครับอ่าถ้าเสียงสัญญาณนี้เป็นสัญญาณดีนะครับ read แล้วอ่า เอฟ สิบ สองครั้งอ๋อโทษที เอฟ สิบ ครั้งเดียว ถ้าถ้าเกินกด เอฟ สอง ครับ เพื่อ continue ใหม่ แล้วก็ เอฟ สี่ เพื่ออ่านข้อมูลขึ้นมาและอ่านข้อมูลแล้วก็เพื่อจะดูว่าในช่องมีความถี่อะไร เมื่อกี้ผมแก้ไปช่องสาม เอฟ สี่ เดินหน้า เอฟ สาม ถอยหลัง เอฟ สี่ นี่เมื่อกี้ผมแก้ช่องนี้ ทีนี้เอาไปลองแก้ช่องอื่นดู ไอช่องพวกนี้มันเป็นช่องอะไรบ้างเนี่ยผมไม่รู้นะ เพราะว่าผมไม่ได้ใช้ผมซื้อมาเพื่อมาลองสายโปรแกรมอย่างเดียว โอ้ยเสียงหายเลยนะ <coughs> โทษทีครับ มาลองเปลี่ยนดูนะครับ อ่า อ่า อย่างนี้ครับ ถ้าเราผ่าน DOSBox หรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าโน้ตบุ๊กของใครมีมีมีตัวเลขที่อยู่ด้านขวาโทษทีนะ นี่แบบนี้นะ ที่มีด้านขวาอย่างนี้ใช้ไม่ได้นะครับ ต้องใช้แถวบนนี้อย่างเดียวนะ โอเค เข้าใจตรงกันนะ เพราะว่ากดแล้วมันจะดังติ๊ด เหมือนมันมองไม่เห็นบอร์ดข้างนี้นะครับ เอ่อ เปลี่ยนความถี่ หนึ่ง หก แปด จุด สี่เจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ หนึ่งหกแปด จุด สี่เจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ Enter เครื่องนี้ผมจะโปรแกรมย่านสมัครเล่นไม่ได้นะครับ เพราะว่าเหมือนบอร์ดมันไม่รองรับย่านหนึ่งสี่นะครับ ก็เลยจำเป็นต้อง ไปหนึ่งหกแปด แต่หนึ่งเจ็ดสามนี้ได้นะครับ หนึ่งเจ็ดสาม อะไรเงี้ยได้ อ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูนะ นี่ผมเปลี่ยนช่องสี่นะ เอฟ สี่ เดือนหน้านะครับ ช่องอะไรบ้างของใครบ้างไม่รู้นะครับ ผมไม่ได้สนใจตรงนั้นนะ เพราะว่า นี่ฮะ หนึ่งเจ็ดสามสี่เจ็ดห้า อยู่ช่องเก้า นะ อ่ะ ไม่เป็นไร ถอยหลัง เสร็จแล้วสมมุติว่าเรา เอฟ สี่ จนจนครบที่เราต้องการที่เราจะเปลี่ยนความถี่ พอเราเสร็จแล้วปั๊บ ให้เรากด เอฟ สิบ สองครั้ง หน้าเมนเมนู เอฟ สาม Get Save นะครับ เอฟ แปด นะครับ โปรแกรม Data นะฮะ เอฟ แปด โอ้ย เอามือขวานะครับ มือซ้ายจริงๆเนี่ยขอโทษทีนะ มันนิ้วมันล็อก มันชอบล็อก เอฟ แปด เอฟ สอง มันก็จะถามว่าให้กด เอฟ สอง เนี่ยเพื่อที่จะเขียน เขียน เราก็กด เอฟ สอง ครับ อ่า เขียนแล้วนะครับ โอเค เขียนได้นะครับ เอฟ สิบ เอฟ สิบ เอฟ สิบ ก็ X ออกไป ก็คืออย่างนี้นะครับ สรุปการทดสอบวันนี้ก็คือสายโปรแกรม เอ้ย โทษทีสายแปลง ที่สั่งมาใช้งานได้นะครับ ที่สั่งมาใช้งานได้ ราคาเดี๋ยว ใครสนใจก็สอบถามได้แล้วกันเนาะ แล้วก็ อันนี้เป็นคลิปที่สองนะ ไอ้ อ่า เป็นการอัดวิดีโอครั้งที่สอง ครั้งแรกนี้ทั้งเสียงข้างบ้านนี่ ต่อเติมก็เสียงดังเลยคุยพูดไม่รู้เรื่อง ฟังไม่รู้เรื่อง นะฮะ ก็ใครสนใจก็สอบถามเข้ามาได้ อันนี้ครั้งนี้มีแค่ชุดเดียวก่อน เพราะว่ายังไม่ได้สั่งแค่สั่งมาทดสอบอย่างเดียว ถือว่า ใช้งานได้ ใครสนใจก็สั่งได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดอะไรก็แล้วแต่นะฮะที่มีให้กดนะครับ กดให้หน่อยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ